สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ทุกคนค่ะ โอ้โห เข้ามาในหน้าเกมและเห็นสาวถ้ำพี่เขาอัตราการชนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีพี่ที่แบบเล่นกันมาแบบยาวนานมากประมาณสัก สี่ห้า ปีได้แล้วนะคะ พี่เขาแนะนำนะคะว่าให้มาเล่นห้องที่อัตราการชนะ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด หลังเที่ยงคืนเว้ยทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะก็เราเข้ามาเล่นในห้องนี้หลังเที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าสาวถ้ำหลังเที่ยงคืนจะแตกดีหรือไม่ในอัตราการชนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เครดิตพี่เขาหน่อยเนาะ พี่ตั๊กนะคะ เพราะว่าพี่เขาเข้ากะดึก <laughs> เราก็เลยเอาสูตรเขามาลองใช้ดูนะคะ เผื่อจะได้ผลกับสาวถ้ำด้วยนะ อ่ะ เข้าไปเลยค่ะโอเคค่ะ ทุกคนคะเข้ามาในหน้าของสาวถ้ำแล้วนะคะ เราขอกดเองก่อนนะคะ เผื่อมันจะเข้าฟรีเกมโดยที่เราไม่ต้องซื้อ ถ้ามันยังไม่เข้าเองเดี๋ยวเราจะซื้อนะคะ ให้ดู อันนี้คืออัตราการชนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลังเที่ยงคืนนะ ทุกคนค่ะ ใครที่เอ่อนอนเหงาเหงาไม่รู้จะทำอะไรก็ลองเข้ามาดูมันมีอัตราการชนะบอกนะ ให้เลือกอัตราการชนะ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่าให้รอดูคลิปนี้ก่อนนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวเราเองจะได้ผลหรือไม่นะคะ แต่ว่าพี่เขาส่งรีวิวมาให้เราดูเนาะ พี่เขาทำงานกะดึกไง เป็นสาย เป็นสายท่องราตรี <laughs> เออ วันนี้วันนี้นี่ไง วันเสาร์นะคะ วันเสาร์จะเหงาได้ไง นอนดึกอยู่แล้วนะคะ วันเสาร์ นอนไม่ลง ฮึบ อือหือ นอนไม่ลงนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะดูว่าแตกดีจริงหรือไม่ เฮ้ย เมื่อกี้เรามีมา แปดพันห้าร้อย นะคะ ไม่ต้องตกใจนะทุกคนว่าทำไมเราถึงมีตังค์เยอะนะคะ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ถอนนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ถอน ที่เราทำทำคลิปมาเนาะ เราอยากรู้นะ เออ อยากรู้นะคะว่าฉันเนี่ยนะคะ ในจบเดือนนึงเนี่ย ลงทุนไป หนึ่งพัน เนี่ย จะมีกำไรเท่าไหร่นะคะ เอออันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วทุกคน อีกสองวันอึดใจรอไว้นะคะ <laughs> เติมไป หนึ่งพัน นะ อึดใจรอไว้ ฮึบนะคะ มาเลย แต่ว่าทุกคนต้องไปถอนก่อนนะ ไม่ต้องมาทำเหมือนเรานะคะ อันนี้เราแบบ เอ่อ อัดคลิปนะคะ ลง ลงที่หน้า เอ่อ YouTube นะคะ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ มีอยู่ แปดพันห้าร้อย นะทุกคนเราจะต้องเล่นอย่างแบบระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะนี่ก็วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วสัญญากับตัวเองว่าวันที่ สามสิบเอ็ด จะกดถอน <laughs> หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เออ อ่า มาเลยค่ะ ตอนนี้ หุยฟรีมาเลยโดยที่ไม่ต้องซื้อดิ มา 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 ฮึบ ฮึบ อื้อหือ ยังไม่มา <laughs> ดูกันนะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าเทคนิคการเล่นมีเยอะมากๆ อยู่ที่ว่าใครจะหยิบหยิบยกเทคนิคไหนขึ้นมาใช้ บางคนก็แบบเล่นปกติเรื่อยๆ เล่นห้องที่ตัวเองชอบนู่นนี่นั่นใช่ไหม ก็เล่นไปนะคะ ได้บ้างโดนบ้างอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราอะพยายามจะสรรหาเทคนิคต่างๆมา เพราะว่าบางทีมันช่วยได้นะทุกคน อย่างเช่นการกระแทก การกดปล่อยไหล การออโต้เทอร์โบนู่นนี่นั่นนะคะ มันช่วยได้จริงๆนะทุกคน มันเหมือน มันเหมือนเรามีเป้าหมายอะไรประมาณเนี้ย bet ห้าบาท มาก่อนลูกไปแล้วนะคะ ห้าร้อย เฮ้ย ไม่ห้าร้อยดิ สี่ร้อยกว่าบาทนะคะ free game จะมาไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ฮึบ มีหลายสูตรมากเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ดองสูตรไว้อยู่นะ เดี๋ยวจะทยอยทำนะ มีเพื่อนๆนะคะ ทักมาบอกเทคนิค ทักมาบอกสูตรค่อนข้างที่จะเยอะมาก ต้องกราบขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เรายังอยู่กันอย่างแน่นแฟ้น <laughs> เอ้ย free game ต้องมาแล้วเปล่า โอ้โห หรือว่าเราจะพ่วงสูตรไม้เข้าไปด้วยนะคะ สูตรไม้ก็คือ โอ้โห หน้าทอง หน้าทองเรียงช่องที่หนึ่ง สอง สาม แล้วให้กดซื้อ free game เอาไหม ทีเดียวเลย พ่วงสูตร นี่ พ่วงทรง เอ้ย มาดิ แถวสอง โอ้โห ถ้าทองมาแถวสองจะกดซื้อให้ดูนะ สูตรของไมค์ยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะคะ ยังไม่ได้อัดคลิปลงช่อง YouTube เนาะ ก็คือเคยทำแล้วมันได้ผล ทำเองโดยที่ยังไม่ได้อัดคลิปเนี่ยได้ผล ก็คือถ้าหน้าทองเรียงกันนะคะ สามอัน เออ หน้าทองเรียงกันสามอันโดยไม่นับไอ้นี่นะ ไม่นับ วายนะคะ เรียงกันสามอันไม่นับ วายนะคะ ให้กดซื้อ free game เลย เฮ้ย มาอยู่นะเนี่ย เออ พ่วงสองสูตรไปในหนึ่งเดียว <laughs> แต่ละคนนี่อยู่ อยู่ด้วยกันมาขั้นต่ำเกินสี่ปี สี่ปีกว่าแล้วมา เนาะ นี่น่าจะเข้าปีที่ห้าได้แล้วเนาะ เฮ้ย เราก็อดทนอดกั้นกับพวก กับ <laughs> กับสล็อตเหมือนกันนะ พวกเราก็อด อดทน อด อดกั้นกับสล็อตเหมือนกัน อุ๊ย ทองมาแถวสองเดี๋ยวจะกดซื้อ โอ้โห สวยงามช็อตนี้กดซื้อเลยเนาะ อ่ะ เฮ้ย เราก็ได้ผลด้วยนะ ทุกคนมันก็แตกนะ แต่ว่าแตกกลับไปที่เท่าทุนเนาะ เพราะเรามีมา แปดพันห้าร้อย นะคะ และทีเนี้ยเราก็จะกดซื้อให้ดูเลยนะคะ ซื้อ อันนี้คือพ่วงสองสูตรเลยนะ สูตรพี่ตั๊กก็คือเล่นหลังเที่ยงคืน อัตราการชนะ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ขึ้นไปให้กดเข้ามาเล่นเลย แล้วทีเนี้ยเมื่อกี้หน้าทองมาเรียงกัน สาม อันพอดีนะคะ เราก็กดซื้อในสูตรไมล์เหมือนกันนะคะ รวมสองสูตรไว้ในหนึ่งเดียว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไร เออ เอาดิ หุย scatter มาห้าอันซะด้วย อ่ะ มาดูนะคะ โอ้โห เออ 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 เราต้องแบบนิ่งๆไว้นะคะ นิ่งไว้ก่อน นิ่งไว้ ค่อยๆ ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ นิ่งๆ <laughs> นิ่งไว้ นิ่งไว้ อือหือ อุ้ย อุ้ย นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ลูก นิ่งไว้ เอาแล้ว เอาแล้ว มาว่ะ เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ ถือว่ามานะว่าปกติอะ ห้องสาว เอ่อ สาวถ้ำเนี่ย มันชอบ มันมักจะเกินเนาะ ก็คือได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ก็ถือว่า เอ่อ สูตรสำเร็จนะคะ เพราะว่าเราซื้อไป สองร้อยห้าสิบ เออ เอาดิ น่าจะเกินแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน ซื้อไป สองร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะว่าห้องสาวถ้ำเนี่ย มันจะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งบาท มันจะตกที่ ห้าสิบ บาท เอ่อ สองร้อยห้าสิบ อุ้ย ฟรีในฟรีไปเลย ฟรีในฟรีเลยลูก อุ้ย ขอเถอะ เออ ฟรีในฟรีทุกคน เอาว่า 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 โอ้โห ผสมสองสูตรในหนึ่งเดียว นี่เป็นไง โอ้โห ขอให้เรียงเถอะ อย่าหาย ว้าย พันห้าแม่เจ้า เฮ้ย ได้ผลจริง ผสมสองสูตรในหนึ่งเดียวนะคะ โอ้โห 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 สวยอะ อุ้ย หมื่นแล้วอะ ขึ้นหมื่นแล้วอะทุกคน เราขึ้นหมื่นแล้วนะคะ หลังจากที่สะสมทำคลิปมานะคะ งานดีมาก บอกเลยว่านะคะ ถ้าคลิปนี้ on air เมื่อไหร่นะคะ เราจะนะคะ ให้ เอ่อ ค่าแนะนำเนาะ ให้พี่ตั๊กกับไมค์เนาะ สองคนเลยนะคะ เพราะเราถือว่าผสมสูตรกัน ผสมสูตรในหนึ่งเดียวอะ <laughs> สะใจดีเนาะ อย่างเงี้ยเนาะ แม่งมาอย่างงี้โคตรสะใจเลยเนาะ โอ้โห ทุกคนไม่อยากจะเชื่อ เอาดี เอาดี นี่คือหลังเที่ยงคืนนะคะ หลังเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืน สี่สิบสาม นาทีนะ ตอนที่เราเล่นอยู่ เฮ้ย อย่าหาย อย่าหาย มาอีก มาอีก มันให้ช็อตใหญ่ไปแล้วไง เออ มันให้ช็อตใหญ่ปุ๊บ แล้วมันก็ชอบเป็นแบบนี้แหละ รู้ รู้กันอยู่นะคะ นิสัย เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร เราถือว่าเราได้แล้วนะคะ สวยงาม ดีใจอ่ะ อุ้ย ได้จริงๆด้วย ได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ สำหรับเทคนิคทั้งของพี่ตั๊กแล้วก็ของไมค์เนาะ อ่ะ ย้ำอีกครั้งเทคนิคของพี่ตั๊กนะคะ ก็คือเล่นหลังเที่ยงคืนนะคะ เล่นหลังเที่ยงคืนนะ เล่นหลังเที่ยงคืน อัตราการชนะ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นะคะ ให้กดเข้ามาเล่นได้เลย ห้องไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสาวถ้ำเนาะ ส่วนสูตรของไมค์คือหน้าทองเรียงสามแถว แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม ไม่นับไวนะคะ ต้องเป็นหน้าทองเรียงสามแถวเท่านั้นเนาะ ให้กดซื้อฟรีเกมได้เลยนะ แล้วก็มันจะได้ เฮ้ย แล้วมันก็ได้จริงๆนะทุกคนค่ะ ก็ขอบพระคุณทั้งสองสูตรนี้ด้วยนะคะ ใครมีสูตรดีๆ สูตรเด็ดๆ ก็ส่งมาบอกได้เลยค่ะ วันนี้ก็นะคะ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับเราด้วยนะคะ มาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย